สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนตุลาคมของปี 2563 ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกุมกันสักนิดนึงก่อนนะคะ ราศีกุม ถือเป็นราศีปลายธาตุลมค่ะ มีดาวพระราหูซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นดาวประจำตัวค่ะ ชาวราศีกุมนั้นจะมีบุคลิกที่แคล่วคล่องว่องไวค่ะ เฉลียวฉลาดทันคน จับผิดเก่ง ช่างสังเกต มีปฏิภาณไหวพริบดีค่ะ ชอบการเรียนรู้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ เป็นคนสนุกสนานล่าเริง เจ้าชู้มีเสน่ห์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เป็นคนเอาพวกเอาพ้อง จิตใจกว้างขวางค่ะ ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มักจะเหมือนกับพวกนักสังคมสงเคราะห์เลยนะคะ คือชอบช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยกว่าตนเองนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นพวกสายเปย์อีกด้วย รักใครเนี่ยรักจริง รักแรง เกลียดแรง แล้วก็ขี้หึงนะคะ เปิดเผยตรงไปตรงมาค่ะ ทำอะไรเนี่ยมักเอาจริงเอาจังถึงขั้นหลงไหลทุ่มเทกันเลยทีเดียว แต่สักพักก็มักจะเบื่อแล้วก็ไปหลงไหลกับสิ่งอื่นต่อไปนะคะ จึงทำให้คนราศีกุมนั้นมีพรสวรรค์ดีค่ะ หยิบจับทำอะไรได้หลากหลายเลย เป็นพวกที่มี sixth sense ดีนะคะ คาดการเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ ฝันแม่นค่ะ และมักสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ เช่น โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา หรือว่าประเภทการทำฌานสมาธิอย่างนั้นเป็นต้นค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com ค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนตุลาคมของปี 2563 นี้ ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งในการทำนายดวงนี้นะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวที่ตั้งรับแตกต่างกันออกไปค่ะ ชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเรียกว่าเป็นดาวการเงิน แล้วก็เป็นดาวโชคลาภของชาวราศีกุมนั้น รวมถึงดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวอีกหนึ่งดวงของชาวราศีกุมค่ะ ยังคงเดินจรได้เกณฑ์นระอุดมเกณฑ์กับดวงชะตาค่ะ ซึ่งเกณฑ์นี้ส่งผลถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ความมั่งมีสีสุขและก็ความโชคดีนะคะ หมายถึงการได้อะไรมาโดยง่ายค่ะ อีกทั้งดาวพระเสาร์และดาวพฤหัสบดีในมุมนี้ ยังอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นมุมที่ให้คุณกับดวงชะตาอย่างยิ่งยวดเลยล่ะค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกุมนั้น เปรียบเสมือนดังเป็นช่วงบุญนำพาวาสนาส่งเสริมให้กับดวงชะตาประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ปรารถนา ก็จะสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานกันบ้างนะคะ ทางด้านการงานในเดือนตุลาคมนี้ กิจกรรมการงานของชาวราศีกุมนั้น ยังคงโดดเด่นอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนค่ะ สำหรับท่านที่รอผลการอนุมัติหรือว่ารอคำตอบอยู่นะคะ ท่านก็จะได้รับทราบผลในเดือนนี้ละค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ยังซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ท่านที่ทำงานประจำการงานก็จะมีความเจริญเติบโตก้าวหน้า สำหรับท่านที่ รออะไรอยู่บางอย่าง เช่นรอผลของการโปรโมทนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ก็มีโอกาสจะได้รับการโปรโมท มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าขึ้นเงินเดือนค่ะ ส่วนท่านที่รองานนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้งานเช่นกันค่ะ และเนื่องจากดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกุมนั้น เดินถอยหลังพักองศา ซึ่งเป็นการเดินถอยหลังพักองศาต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ อาจทำให้การงานของชาวราศีกุมนั้น เกิดการติดขัดมีปัญหาอยู่บ้างค่ะ แล้วก็ท่านนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ การมีปากเสียงกับหุ้นส่วนธุรกิจ หรือว่ากับเพื่อนร่วมงานของท่าน หรือว่ากับบุคคลที่ท่านต้องติดต่อประสานงานด้วยเอาไว้สักนิดนะคะ และหากเกิดเหตุขัดข้องดังกล่าวนี้ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนี้โอนอ่อนผ่อนปรนให้มากๆค่ะ ทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ลมนะคะ แล้วสถานการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายและผ่านพ้นไปได้เองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ ทางด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุม เดินจรในเรือนผลประโยชน์และรายได้ค่ะ อีกทั้งยังได้เกณฑ์เกษตราธิบดี ซึ่งหมายถึงความมั่นคงและความเติบโตค่ะ และในตำแหน่งนี้ยังได้เกณฑ์นรอุดมเกณฑ์อีกด้วยค่ะ ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองโดยง่ายค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้ มีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นค่ะ ถือเป็นช่วงที่เงินสะพัดนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านที่หวังเงินก้อนใหญ่ หรือต้องการขอเครดิตทางด้านการเงินนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องรักๆใคร่ๆกันบ้างนะคะ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ท่านยังไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ หากมีคนเข้ามาในชีวิตก็มักจะเป็นลักษณะแบบผิดฝาผิดตัวค่ะ เช่นคนที่ท่านชอบกลับไม่สนใจท่านนะคะ แต่กับคนที่ท่านไม่ได้ชอบนั้น กลับพยายามเข้ามาผูกมิตรกับท่านเป็นต้นค่ะ และสำหรับคนมีคู่นะคะ ท่านมีเกณฑ์กระทบกระทั่งหรือว่ามีปากเสียงกับคนรักคู่ครองค่ะ ก็ขอให้ท่านนั้นหมั่นเอาใจใส่ความรู้สึกของกันและกันให้มากๆค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ หากท่านจะพูดอะไรทำอะไร ก็ขอให้ท่านคิดอ่านให้รอบคอบก่อนจะคิดก่อนจะพูดนะคะ ก็ บางทีเนี่ยคำพูดของท่านอาจจะไปทำร้ายจิตใจของคนรักคู่ครองของท่านได้ แต่ถ้าสลับกลับข้างกันนะคะ หากคำพูดของคนรักคู่ครองนั้นเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของท่าน ก็ขอให้ท่านอดทนค่ะ ก็อย่าไป เรียกว่าอย่าไปวีนหรือว่าอย่าไปเหวี่ยงใส่เขานะคะ ขอให้เข้าใจกันให้มากๆ แล้วก็ มีคำพูด คำหนึ่งนะคะ อาจารย์กบก็ชอบมากๆเลย เขาบอกว่าความสำเร็จนอกบ้านใดๆเนี่ยค่ะ ก็ไม่อาจทดแทนความล้มเหลวในครอบครัวได้เลย ดังนั้นนะคะ หากชาวราศีกุมเนี่ยหมั่นเอาใจใส่ดูแลความรู้สึกของคนรักคู่ครอง โดยที่ ไม่ได้ไปห่วงพะวงกับเรื่องความสำเร็จนอกบ้านอื่นๆ เช่นอาจจะ ไปโฟกัสกับเรื่องงานมากเกินไป หรือว่าเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองเข้าบ้านมากเกินไป จนลืมใส่ใจดูแลความรู้สึกของคนรักคู่ครองของตัวเองนะคะ บางทีอันนั้นน่ะก็เรียกว่าความสำเร็จนอกบ้าน บางทีมันก็ไม่สามารถที่จะมาทดแทน ความรักความสัมพันธ์ที่สูญเสียไปได้นะคะก็ขอให้ในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีกุมใส่ใจเอาใจใส่ทั้งความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ความรู้สึกของคนรักคู่ครองมากๆ และเมื่อท่านเอาใจใส่ความรู้สึกกันเป็นอย่างดีแล้ว เหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นค่ะ แล้วความรักของท่านเนี่ยก็จะหวานชื่นไม่น้อยหน้ากับชาวราศีอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ท่านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้างค่ะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดสภาวะร้อนเกิน เหตุอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการดื่มน้ำน้อยเกินไปนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะปัสสาวะ เนื่องมาจากการกลั้นปัสสาวะนานจนเกินไป และสำหรับสุภาพสตรีนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการมาของรอบเดือนค่ะ เช่นอาจจะปวดท้องรอบเดือนมากเป็นพิเศษเป็นต้นค่ะ ในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนั้นในงวดวันที่1ตุลาคมสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะท่านมีโชคจากธนบัตรจากกระเป๋าสตางค์ของท่านนะคะก็คือในวันหวยออกเนี่ยหรือว่าในงวดวันที่1ที่ท่านจะเสี่ยงโชคนะคะให้ท่านลองหยิบธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ของท่านขึ้นมาเช็คดูค่ะหากมีตัวเลขที่เขียนด้วยปากกาหรือดินสอปรากฏอยู่บนธนบัตรนั้นก็ให้นำตัวเลขดังกล่าวมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ และหากไม่มีตัวเลขใดๆปรากฏบนธนบัตรนะคะก็ให้ท่านเลือกหยิบธนบัตรขึ้นมาสักใบหนึ่งเอาใบที่ท่านรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษนั่นแหละแล้วก็ลองดึงขึ้นมาดูว่า มีเลขท้ายอะไรท่านสามารถนำเลขท้ายดังกล่าวบนธนบัตรนั้นไปเสี่ยงโชคก็มีโอกาสจะได้ลุ้นโชคกันค่ะ ส่วนในงวดวันที่16ตุลาคมนี้นะคะ ท่านจะมีโชคจากเลขเดิมๆในงวดก่อนค่ะดังนั้นโพยเก่าหรือว่าลอตเตอรี่ใบเก่าอย่าเพิ่งโยนทิ้งนะคะลองหยิบกลับมาดูก่อนค่ะแล้วก็ให้นำตัวเลขดังกล่าวนั้นวนกลับมาซื้อใหม่ท่านก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนั้นโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านทุกประการนะคะ ถ้าทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆเนาะได้เงินมากๆซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์กบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะจะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยกบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะสวัสดีค่ะ